ผมมาที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับผมมั่นใจตั้งแต่การเข้ามาครั้งแรกเรื่องการบริการการให้การต้อนรับหรือการบริการตั้งแต่ทุกระดับนะฮะผมมาจนกระทั่งได้พบแพทย์ความเอาใจใส่อะไรต่างๆนี่ ผมยังคิดว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆในกรุงเทพเลยนะฮะการดูแลไม่ต่างกันเลยนะฮะผมยังว่าทุกอย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ใส่ใจนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้รับบริการของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะ ในการเข้ารับบริการผ่าตัดผ่านกล้องเอ็นโดสโคปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอให้ผู้รับบริการแนะนำตัวก่อนค่ะ
อ๋อ ผมนายขวัญชัยเหลืองเดชานุรักษ์ครับเป็นข้าราชการบำนาญเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ
ค่ะอันดับแรกเลยค่ะ
ครับ
ปกติของผู้รับบริการเนี่ยมีอาการยังไงบ้างคะถึงได้รับเข้ารับบริการของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์
อ๋อครับ ผมมีอาการปวดหลังปวดเอวมาประมาณ 4-5 ปีมาแล้ว
ค่ะ
ผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย รักการออกกำลังกาย โดยปกติ ผมจะเดินทุกๆเช้า หรือไม่ก็ ปั่นจักรยานอยู่กับที่นะฮะ
ค่ะ
ช่วงที่จะเป็นเลยคือผมปั่นจักรยานอยู่ว่ามันปวดแป๊บขึ้นมา ปวดแป๊บขึ้นมาแล้วรู้สึกปวดไม่หาย
ค่ะ
ผมไปคลินิกหมอให้ยามาประมาณ1สัปดาห์
ค่ะ
ทานแล้ว มันแค่บรรเทาชั่วคราวหลังจากนั้นก็ปวดอีกผมก็ไปหาอีก หมอบอกว่าอ๋อถ้ากินยา ที่คลินิกไม่หายขนาดนี้ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ไปโรงพยาบาลทางใกล้บ้านทางอีสานนั่นแหละครับหมอก็เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วหมอก็จ่ายยาผมก็ทานยา
ค่ะ
ก็บรรเทายาหมดสักพักปวดเหมือนเดิมเหมือนเดิมปวดหาหมออยู่เดือน2เดือน
ก็เป็นอีก <chuckles> ค่ะ
หาจน 4-5 ปีผมรักษาอยู่2โรงพยาบาลให้ยาคล้ายๆกันพอใช้ชีวิตปกติลำบากนะฮะมันเราก็ที่เราอยากรักษาให้มากกว่านี้แต่ไปหาหมอทีไรท่านก็วินิจฉัยแล้วก็จ่ายยาเฉยๆครับ
อืมโอเคมันเริ่มมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างนี้เนาะ
ผมได้เห็นคลิปประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลนะ
ของ ค่ะ
เรื่องการผ่าตัดโดยเครื่องมือเอนโดสโคป
และถูก
โดยคุณหมอวชิรพงศ์
ค่ะ
ผมก็ตั้งใจฟังเพราะผม เข้าเคสนั้นพอดีคือผมมีอาการปวดเอว
สนใจอยู่พอดีโอเค
สนใจอยู่พอดีฮะ พอ ฟังจบ
ก็เลยเลือกตัดสินใจมาที่นี่เลย
ผมมีความตั้งใจที่จะมาที่นี่เลยมาที่นี่เลย มาวันแรกก็มาผมไม่รู้ว่าหมอมีคิวตรวจวันไหนวันไหนใช่ไหมฮะผมมาวันแรกก็มายื่นบัตรเข้าตรวจก็เจอหมอทั่วไป
ค่ะ เป็นหมอทั่วไปก่อนใช่ไหม
หมอทั่วไปผมถามว่าเอ๊ะผมบอกว่าหมอครับอาการปวดเอวเนี่ยผมปวดมา3 4 5 ปีแล้วแต่ผมได้แต่ยาอย่างเดียวผมอยากรู้ว่าผมเป็นอะไรชัดเจนเนี่ยทำไงครับหมอก็เลยบอกอ๋อมันต้องเอ็กซเรย์ค่ะเอ็กซเรย์ ทั่วไปนี่ไม่เห็นนะครับต้องเอ็กซเรย์อุโมงค์หมอว่างี้แล้วผมอยากเอ็กซเรย์ได้ไหมครับอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเช็คโปรแกรมกับคุณหมอเฉพาะทางให้นะคะครับหมอก็บริการผมดีมากเลยนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นประมาณ1 สัปดาห์ผมก็โอเค
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะเข้ามาจริงๆหมอก็ โทรไปอีกทางโรงพยาบาลเนี่ยรู้สึกจะใส่ใจนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กนะคะมันจะเห็นชัดกว่าผมก็อ๋อยิ่งดีเลยผมก็ดีใจฮะโอเคเมื่อถึงเวลาผมก็มาเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กหลังจากนั้นเราฟังผลกับคุณหมอวชิรพงศ์คุณหมอก็แนะนำให้ฟังว่ากระดูกข้อที่4ข้อที่5คือมันเห็นชัดนะฮะ บอกได้เลยบุได้เลยโอ้ผมก็ถือว่าโอเคความชัดเจนของเครื่องไม้เครื่องมือที่นี่สามารถมองเห็นถึงว่า ข้อที่4ข้อที่5ของเราเนี่ยมันแตกแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทอะไรเงี้ย ผมก็เอามาเริ่มมั่นใจว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยดีชัดเจนหมอก็อธิบายไปอีกวิธีรักษานั้นก็ ทานยาทั่วไปก็ได้หรือจะผ่าตัดก็ ระหว่าง มีสิทธิ์หายกับดีขึ้นระดับหนึ่งก็เป็นไปได้
ค่ะ
หมอก็ไม่ได้บอกว่าเราต้องผ่าตัดนะ ผมฟังคุณหมออย่างนี้ผมก็เลยตอบคุณหมอว่าครับผมอยากผ่าตัดครับคุณหมอคุณหมออ๋อครับอยากผ่าตัดก็ได้เดี๋ยวคุณหมอเช็คโปรแกรมให้
อืม
ปรากฏว่ามีคนสละสิทธิ์ไปอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ในระยะเวลาที่ผมพบหมอประมาณ1 สัปดาห์หมอว่าเอาวันนี้เลยไหม บอกเอาได้เลยครับเอาเลยครับตกลงเลยครับครับ
ค่ะ
เมื่อผมตกลงหมอก็ให้ไปเตรียมร่างกาย
ผู้รับบริการเมื่อรู้ว่าตัวเองจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยค่ะมีความกังวลเรื่องอะไรบ้างไหมคะก่อนที่จะรับการผ่าตัด
จากที่ผมฟังเรื่องข้อมูลเครื่องมือผ่าตัดเอนโดสโคปนะผมไม่กังวลเรื่องการผ่าตัดตรงนี้แต่ผมกังวลด้วยวัยเรากับโรคประจำตัว
ค่ะ อา
เบาหวานไขมันความดันเนี่ยผมมีครบ3อย่างเลย
อื ม
ทีนี้ในวันนั้นหมอเจาะเลือดไว้ตรวจแล้ว
ค่ะ
หมอก็กำหนดวันเป็น step ไปว่าผมต้องมาพบหมอวิสัญญีก่อน วันที่พบหมอวิสัญญี มาฟังผลว่า ค่าเลือดค่า น้ำตาลในเลือดดีมากค่าน้ำตาลสะสมในขั้นดีเลยไตผมก็อยู่ในขั้นดีมาก
ค่ะ
84% อะไรเงี้ยผม ก็เริ่มมั่นใจว่าเมื่อผมควบคุมดูแลสุขภาพได้ดีไอ้ตัวนี้
ค่ะ
ผมก็ไม่กังวลแล้วถ้าตัวนี้ผมดีผมก็การผ่าตัดก็ ไม่น่าจะมีอะไรแทรกซ้อนฮะ
ราบรื่น <chuckles> โอเคก็คือก่อนหน้านี้ก็คือมีความกังวลอยู่บ้างแต่เมื่อได้รับรายละเอียดจากคุณหมอแล้วก็คุณหมอวิสัญญีเนี่ยก็รู้สึกคลายกังวลขึ้นอ๋อ
ครับ คลายกังวลนะมั่นใจฮะมั่นใจครับ เมื่อครบกำหนดก็ผ่าตัด
ค่ะ อืม
ก็คุณหมอพาเข้าห้องผ่าตัดประมาณเที่ยงครับผมก็หลับโดยไม่รู้ตัวตื่นมาอีกทีหมอทีมพยาบาลบอกว่าเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม
อืม
เศษเอาผมก็รู้สึกว่า โล่งใจว่าอ๋อเราปลอดภัยแล้วนี่เราฟื้นแล้ว
อา <chuckles> ค่ะ
ครับครับ
หลังจากการผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะมีอาการแบบรู้สึกตัวแล้วเป็นเจ็บไหมหรือว่ามีอาการอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ครับหลังจากผ่าตัดเสร็จใหม่ๆ
ค่ะ
มันก็มีบ้างนิดหน่อยตรงบริเวณนะแต่สักพักหมอก็พยาบาลกับหมอเข้าไปดูแลอย่างดีแล้วฮะมีการฉีดยาแก้ปวดอะไรทุกระยะมันเลยสบายอยู่สบายทั้ง
ค่ะ อ๋อ
คืนก็หลับได้สบายเลยฮะผ่า30บ่ายๆ31คุณหมอมาตรวจอาการหมอสัมภาษณ์แล้วก็ดูผลจากการเข้ามาตรวจคุณหมอก็บอก
ค่ะ
อาการอย่างนี้นี่ จะกลับเย็นนี้เลยก็ได้นะวันที่31หรือจะกลับพรุ่งนี้เอา
โอ้โฮหายเร็ว <chuckles>
ตามใจผู้ป่วยนะผมก็เลยอ๋อกลับเย็นนี้ได้อ๋องั้นผมกลับเลยครับ
ค่ะ อ๋อแสดงว่ามีการพักฟื้นไม่กี่วัน
ครับ ไม่กี่วันนะไม่กี่วัน
อ๋อค่ะ
พอใจมากนะฮะที่รักษาครั้งนี้ฮะ
ก็คือมีการประทับใจทั้งเครื่องไม้เครื่องมือของโรงพยาบาล
ของมามือและการดูแลนะฮะโอเค
การ อ๋อ
ทุก step เลยตั้งแต่เข้ามาที่นี่นะฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่เจอหมอทั่วไปอะไรเนี้ยแนะนำอย่างดีฮะและการดูแลในช่วงที่
อืม
หมอไม่อยู่ที่ช่วงผมพักฟื้นนะเอาพยาบาลดูแลดีมากนะเข้าทุกระยะทุก step เลยฮะ
เข้าทุก ค่ะเป็นการให้บริการทุก
ก็ โอ้ ผมประทับใจนะประทับใจนะ
อาโอเค
ครับผมมาที่ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับผมมั่นใจตั้งแต่การเข้ามาครั้งแรกเรื่องการบริการการให้การต้อนรับหรือการบริการตั้งแต่ทุกระดับนะผมมาจนกระทั่งได้พบแพทย์ความเอาใจใส่อะไรต่างๆนี่ ผมยังคิดว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆในกรุงเทพเลยนะฮะการดูแลไม่ต่างกันเลยนะฮะผมยังว่า
ค่ะ
ทุกอย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ใส่ใจนะครับอยากแนะนำว่าใครที่ยังไม่รู้จักนะครับใครที่มีพื้นที่ใกล้หรือไกลนะผมว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังครับเป็นโรงพยาบาลรัฐนะฮะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะฮะแต่ผมว่าเขาดูแลโอ้โหยิ่งกว่าโรงพยาบาลเอกชนในความรู้สึกของผมนะฮะ
ค่ะใช่
อันนี้นี่คือฝาก ท่านที่ ยังไม่เคยมีข้อมูลการเข้ามาที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับแนะนำเลยครับแนะนำครับ
โอเค ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ